คาเฟ่ที่อยากมาค่ะทุกคน วิวหลักล้านจ้ะ
เนาะ
หลักหมื่นล้าน
ทะเลหมอกเช้านี้ มาถึงแล้วจ้า กาดหลวงร้อยใจรัก ว้าวน่ารักมากเลย เคยวาดกันเปล่า โอเคไปเราข้ามไปดีกว่าอันนี้จะเลยท่าตอนมานิดหนึ่งนะครับ ก็เดินขึ้นมาหน่อยเดียวนะครับเนาะจากข้างล่างเมื่อกี้นะเดินขึ้นมา โอ้จุดชมวิวจุดถ่ายรูปเยอะมากๆครับผม นี่นะครับเนาะมีโซนตรงนี้โอ้โหนั่งแค่ถ่ายวิวตรงนู้นเนาะ นี่นะครับเราเดินต่อกันเนาะโอ้ทำเป็นทางเดิน รอบเลยนะครับ นี่ครับ เราเดินไปได้ตรงนี้ นี่นะครับ ว้าว โอ้ตรงนั้นมีแค่ไว้นอนได้ด้วยนะครับตรงนู้นเนาะ อันนี้เราก็มาอยู่ที่ วัดท่าตอนแล้วเนาะตอนนี้คืออยู่ที่ชั้นที่9เลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู อันนี้ชั้นที่9นะครับของวัดท่าตอนเนาะ ก็พระเจดีย์แก้วนะครับอยู่ชั้นที่8ลงมาเนาะอันนี้เราก็ทำบุญแผ่นทอง จะลองเดินไป เราน่าจะเอาแผ่นทองเข้าข้างใน
วัดสวยมากเลยค่ะ
ชั้นที่8
ชั้นที่8มีตั้งหลายชั้นเนี่ยทุกคน
<laughs>
เดี๋ยวเราจะนำแผ่นทองนี้นะคะ ไปไว้ที่พระอะไรสักอย่าง
เจอแล้ว
เจอแล้วนะคะทุกคน
นี่ใต้ฐานห
พระมงคลเทพมุนีหรือหลวงปู่สด
ลวงปู่สดเนาะ
เราจะใส่แผ่นทองที่เราหยิบมาจากข้างล่างเมื่อกี้ ไว้ที่นี่เลย สาธุสาธุสาธุ
ครับผมก็ต่อจากท่าตอนนะครับ ตอนนี้เราก็เลยมาแถวบ้านผมแล้วหลังบ้านเอ้ย หลังบ้านผมนิดนึงเนาะดอยลางครับที่วัดปางต้นเดือนะครับ อากาศดียังดีอยู่เลยนะครับผมยังเย็นอยู่เลยเนี่ย ไม่ร้อนเลยวันนี้ไม่เจอร้อนเลย เดี๋ยวไปดูข้างใน อันนี้ก็หลวงปู่ครูบาสิทธินะครับท่านก็ ยังอยู่เนาะสรีระสังขารยังอยู่ในโรงเย็นอยู่เนาะนี่ทำบุญ
อันนี้เป็นทำบุญนะคะ จะมีวันให้เรือวันเกิดของเราอะจันทร์อังคารพุธพฤหัส
อ๋อ
นี่วันพฤหัสนะ
อืม
มีกำไรให้อันนี้เราก็ทำบุญ
อืม อ๋อแต่ใส่ตอนแรกใส่พร้อมกันแล้วค่อยเอาออก
ใช่ใช่อันนี้ก็คือเหมือนเป็นเขาเรียกอะไรเครื่องรางของขวัญ
อ๋อ อ่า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 อ๋ออันนี้ก็เป็นวัดหน้าบ้านผมนะครับ ผม วันนี้มีถนนคนเดินด้วยแถวบ้าน อืม <chuckles> นี่ ไปเดี๋ยวเราไปดูสิถนนคนเดินที่นี่เขามีอะไร โอ้ เยอะแยะไปหมดเลยครับ โอ้นี่เครื่องเคียงหาดูยากมากเลยนะ ตลาด ถนนคนเดิน
อืม คนเยอะดีเหมือนกัน
เฮ้ยเมื่อก่อนไม่มีนะ
เหรอ
เออเมื่อก่อนไม่มีนะ
อืม ขายตรงนี้เลย
โอ้ปลาในอ่ะ จริง มีปลาในตะเพียนมีผักโอ้ผักถูกมากเลย20 บาทเอง20 บาทเอง รู้สึกยอด20 บาทเองนะ
แม่
ตลาดโลเนี่ยฮะ 5 บาทถูกมากเลยเฮ้ยอันนี้อะไรอ๋อ ครับผมโอ้ สุดยอดเลยพี่
เอากระใบนี่กะ เอาหน่วยนี่ก็
ขนมปิ้ง
ขนมแป้งอะไรแป้งปิ้ง
อ๋อ
แป้งแบบเป็นแป้ง
อ๋อ
อ๋อ
เออ
เอาสองอัน เอาสองอันนะเจ้าเจ้า คล้ายๆรังผึ้งรังผึ้งแต่ว่าต้น
อืม นี่ก็ประมาณเกือบ10 โมงแล้วนะครับแล้วก็มีมาที่วัด แสงแก้วโพธิญาณมั้ง น่าจะใช่ เนี่ยเราต้องจอดรถด้านนู้นนะครับ เนาะ เพราะเขาจะไม่ให้ไอ้นี่รถเข้ามานะเขาจะมีจุดไอ้นี่คัดกรองเราตรงนู้นเนาะ พื้นที่กว้างมากตอนนี้อากาศ 10 10 12 13ได้มั้ง ที่ผมเช็คดูก่อนลงมานะเมื่อกี้แป๊บหนึ่ง อากาศดีมากเลย เป็นไงสวยไหมที่นี่
สวยมากค่ะ unseen นะ
unseen เลยนะ ตรงนู้นเขาก็ทำเป็นป่าหิมพานต์เลยเนาะเมื่อกี้นะ
ใช่ นี่ของเด็ดน่าจะอยู่ตรงนี้น่ะ
อืม
คิดว่านะ
แต่ตัวนู้นเป็นป่าหิมพานต์
ใช่
เดี๋ยวเข้าไปดูพระประธานข้างในกันดีกว่า
สวยงามอยู่
อืม โอ้โห
อลังสวยมาก
พระประธานอลังการมาก อันนี้เจ้าแม่นางกวักนะครับเราก็เดินมาจากตรงนู้นเนาะ
แม่งามมากเลย
อืม
แม่งามมากๆ
ลบลื่นมากๆเนาะ อืม
สัตว์สวยมาก
โอ้โหคนไหว้เยอะมากเลย
มีซุ้มดอก โหแสดงว่าแม่ต้องขออะไรได้แน่ๆเลยทุกคน
ใช่ใช่ ใช่
ดูจากของถวายแสดงว่าต้องปังอ่ะ
ใช่ใช่
แต่เราไม่ได้หาข้อมูลมา
ใช่ ต่อด้วยวัดร่องขุนนะครับ โอ้ยมีปลาโค้ยด้วยมีโค้ยโค้ย ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนเดิมครับช่วงผมมาก็ มีฝนตกนะครับ แต่ก่อนหน้าผมนี่ไม่มีเลยนะเพราะว่าร้อนอยู่ โชคดีจังผมมาแล้วเจออากาศมันดีหน่อยเนาะ สวยไหมไกด์
สวยค่ะ สวยอลังการมากเลย นี่เป็นครั้งที่สองที่มา สองครั้งแล้ว ครั้งแรกมาตอนที่เขายังทำไม่เสร็จ
อ๋อ
ตอนนั้นแบบกำลังทำแต่ตรงนี้เสร็จแล้ว แต่ว่าทางเดินยังไม่ค่อยเสร็จดีแต่มารอบนี้ก็คือเสร็จแล้ว
อืม
เรามาอยู่ที่บ่อน้ำอธิษฐานกันนะคะ นี่เขาให้โยนเหรียญกันไปด้วยทุกคน
โอ้โห
เหรียญเต็มเลยเดี๋ยว ขอให้บริษัทวรินทร์ออลไวกรุ๊ปจำกัด เติบโต มีกำไรยิ่งขึ้นไปนะคะ
วันนี้เราก็มาเป็นถึงวัดห้วยปลากั้งแล้วนะครับ
ขอเชิญร่วมทำบุญสร้างโรงพยาบาลตรวจรักษาฟรีนะฮะนี่เป็นตึกสีขาวแล้ววัดจะสร้างให้เป็นโรงพยาบาลรักษาฟรีเลย
เนาะ ต่อจากวัดร่องขุนมาเมื่อกี้นะครับ
ร่วมทำบุญ200 บาทรับ
เออ
คาเฟ่ที่อยากมาค่ะทุกคน
อ่า
เปิดใหม่มันเสียนี่นะคะ เราจะเสียค่าเข้า50 บาท แต่ว่า50 บาทเนี้ยเราไปแลกอาหารหรือว่าเครื่องดื่มได้นะคะ
ไปแหละอ๋อโอเค
ได้มาแล้วค่ะ
อ่า
ไปทางนี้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 
ก็สวัสดีตอนเย็นอีกรอบนะครับ นี่เราก็มายันสุดแม่สายเลยนะครับ ทีนี้เราก็จะข้ามไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขายังปิดอยู่นะครับ จะไม่มีการเข้าออกระหว่างกันเลยนะ ตอนนี้เขาปิดนะครับ ตอนนี้ประมาณ4 โมงเย็น 4 โมงเย็นแล้ว แม่สาย โอ้ มีร้านอาหารตรงนี้ด้วย อะไรเนี่ย อ๋อ น้ำเงี้ยวหมูทอด ไปครับผมเก็บบรรยากาศมาให้ดู เพราะว่าบางร้านก็ปิด เริ่มปิดไปแล้วนะครับ มันใกล้5 โมงเนาะ พื้นบ้านเลย
อร่อย
อะไรอะแปลกอะ
ไอ้ใส่น้ำอ้อย
หืม
ไม่อยากใส่อ้อยอันเนี้ย
อืม
เขาจะมีให้เลือก ใส่อ้อย
แล้วก็ขนม
โทรศัพท์ ตอนนี้ก็มีตลาดเย็นด้วยนะคะ
อืม
ขนมบ้าบิน
อืม ของเยอะอยู่นะ
แม่ค้ากำลังเริ่มมา
เออเนาะของกินนะเนาะตอนเย็นส่วนมาก
แม่ค้า ตอนเย็น หุยของโปรดเรา
ของโปรด <chuckles>
ทุกคนของโปรดเราของโปรดเรา
เห็นเป็นไม่ได้เลย
ติ่มซำปลาร้า
อืม
ติ่มซำปลาร้า
ครับผมแล้วก็กลับแล้วเนาะวันนี้ แต่ว่าเราจะแวะที่ นู่นเลยครับแม่กำปองเนาะเราจะแวะนอนคืนหนึ่งก่อนกลับบ้าน อันนี้เรามาอยู่ที่ตลาดห้วยลึกนะครับ ไกด์บอกหิวกาแฟ
ใกล้จะหลับแล้ว
ไกด์บอกหิวกาแฟ เออก็จะเป็นอะไรนะชมดอยกาแฟสดเนาะ อืม โอ้บัวหิมะเพียบเลย โอ้ไม้เนี่ยโอ้ไม้ฮะ
ก่อไฟ
เออ ไว้ก่อไฟ เฮ้ย20 บาทเองเหรอ20 บาทเหรอ ถูกนะ ถึงแล้วครับแม่กำปองเมื่อกี้ผมผ่านที่เขาถ่ายรูปกันมาแล้วเนาะ จอดรถตรงนู้นเมื่อกี้ เดินขึ้นมาหาที่พักก่อน
ที่สามห้องค่ะ
อารมณ์ประมาณนี้
เหมาค่ะ
โอ้ข้างหลังเป็นทานด้วยนะครับ โอ้เราลงไปข้างล่างได้เนาะ ห้องนอนเรานะครับประมาณนี้ ห้องน้ำ อ๋อไฟเปิด อ๋อไฟอันนี้โอเค ก็ครบหมดเนาะ นี่นะครับแล้วก็เดินมาต่อเนาะถึง มีร้านอาหารอยู่ด้านบนนะครับผมเลยช่วงที่เขาแบบโซนถ่ายรูปเยอะๆแล้วโซนตลาดมาแล้ว ร้านอาหารเครื่องดื่มนะครับชื่อร้านใบเมี่ยงเนาะ นะครับนี่เราเดินขึ้นไปร้านกาแฟด้านบนนะครับ อิงดาวแม่กำปองใช่ไหมอันนี้
ใช่ค่ะ เดินขึ้นมาเหนื่อยมาก
เหนื่อยมาก
บอกเลยนะ
อ่ะนี่เนาะอิงดาวคอฟฟี่เบเกอรี่ด้วย วิวเป็นไงบ้างคะไกด์
วิวหลักล้านจ้ะ
เนาะ
หลักหมื่นล้าน ดูสิทุกคน
เราเห็นด้วย กันเนาะ
เย้ถึงตลาดแล้วทุกคน
นี่ก็เป็นร้านแรกเลยเนาะ ว่าน้อยกอยใจ นะครับ มีศาลาพักใจอะไรเนี่ย โอ้ยแคบหมูไส้อั่ว
อาหารพื้นเมืองนี่ไงข้าวซอยมีนะ
เออนี่นะ
ไปซื้อมาจากเมือง เจอของแปลกหรือยัง
<laughs>
ซอยแกลเลอรี่
แมวดอยแกลเลอรี่
ตรงนี้นั่งได้ใช่ไหม
คิดว่า ไหน อันนี้ ไข่เหรอครับ
ไข่ตุ๋นใบตองไง
อ๋อไข่ตุ๋นใบตองนะ เป็นไง
อร่อย มันหอมอะมันย่างแล้วมันหอม
อ๋อ
ลองไหมคะ
โอ้บรรยากาศเช้านี้ ได้มาแล้ว
ของห้วยหินดอย <laughs> ชื่อยากมาก
<chuckles> อืมไอยังออกปากอยู่เลยกลับมาแล้ว
อ๋อ
<chuckles> ก็ยังออกอยู่นะ มันเย็นนะอากาศ